พุทซี่ห้าห้าสวัสดีค่ะ ขอแนะนำเกม Water Margin หรือเรียกว่าผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซาน รูปแบบเกมมาจากวรรณกรรมที่แต่งขึ้นสมัยราชวงศ์หมิง ภาพทั่วไปมี แปด ภาพ เดิมพันขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์เก้า คะแนน Y เป็นรูปมังกรเขียว พร้อมอักษรจีนอ่านว่า สุยขู่จ้วน Y จะแทนทุกสัญลักษณ์ หากมังกรเขียวนี้ปรากฏครบทุกช่อง สามารถรับผลคูณถึง ห้าพัน เลยนะคะ ถือว่าเยอะมาก เกมนี้จะไม่มี scatter นะคะ แต่สามารถใช้ Y แทนได้ แต่ถ้าได้ภาพมังกรเขียวสี่รูป จะเข้าสู่ ห้า โบนัสเกมคูณสอง พูดถึงโบนัสเกมนั้น เมื่อสัญลักษณ์รอบนอกที่ดวงไฟหยุดนั้น เป็นสัญลักษณ์เดียวกับที่ปรากฏอยู่ตรงกลาง ริวจะได้รางวัล ยิ่งถ้าได้สัญลักษณ์ประเภทเดียวกัน สามรูปขึ้นไป ก็จะได้รางวัลพิเศษอีกนะคะ
也会回头望。草原最美的花，火红的萨日朗，火一样热烈，火一样奔放。痴情的人儿啊，心上有了他，有种幸福叫地久天长。天下有多大，随他去观光；那路有多远，幸福有多长。听惯了牧马人，悠扬的琴声，爱上了水草
มีแต่ได้กับได้ เกมนี้แจ็คพอตแตกบ่อยนะคะ สนใจสมัครรับโปรมากมายต้องที่นี่ ไลน์ แอดพุซซี่ห้าห้า มีแอดมินบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ